แต่ผมก็ยังเชื่อว่ายังมีอีกหลายพื้นที่ที่ยังต้องการที่จะเลี้ยงไก่พื้นเมืองเพื่อเป็นอาชีพและเพิ่มรายได้ให้กับครัวเรือน ขอเชิญชวนให้ทุกคนนะครับที่สนใจเข้ามาเยี่ยมศูนย์ของเราได้ทุกเมื่อนะครับ แล้วก็ถ้าหาก ต้องการที่จะให้พวกเราช่วยเหลือในสิ่งใดเนี่ยทางเรายินดีเต็มที่ครับ
สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันสุภลักษณ์ชำนาญกุล เป็นผู้ดำเนินรายการ KKU POD CLIP ค่ะ คลิปนี้จะพาทุกท่านไปรู้จักกับศูนย์เครือข่ายวิจัยด้านการปรับปรุงพันธุ์และโอมิกทางสัตว์ หรือเรียกสั้นๆว่าศูนย์โอมิกค่ะ ซึ่งผลงานเด่นของศูนย์นี้ก็คือไก่ประดู่หางดำมข55 ไก่ KKU60 และทางศูนย์ยังมีแผนส่งเสริมให้เกษตรกรผู้ที่สนใจสามารถเข้ามาศึกษาดูงานได้นะคะ ถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วขอเชิญพบกับผู้อำนวยการศูนย์กันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมรองศาสตราจารย์ ดร.วุฒิไกรบุญคุ้มครับ ผู้อำนวยการศูนย์เครือข่ายวิจัยและพัฒนา และโอมิกส์ทางสัตว์ คณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ ที่นี่เนี่ยเราจะมีทั้งไก่พื้นเมืองพันธุ์แท้นะครับ ตัวหลักเลยก็คือไก่ประดู่หางดำมข55 แล้วก็ไก่ชี KKU12 ส่วนสายพันธุ์สังเคราะห์เนี่ยก็จะมีตั้งแต่ ไก่ สร้อยเพชรสร้อยนิลแก่นทองและไข่มุกอีสานนอกจากนั้นล่าสุดเลยที่เรา เพิ่งประกาศพันธุ์นะครับออกมาเพื่อเฉลิมฉลองครบรอบ 60 ปีมหาวิทยาลัยขอนแก่นก็คือไก่กระดูกดำ KKU 60 ครับผม ตัวล่าสุดคือไก่กระดูก ดำ KKU 60 เนี่ยลักษณะเด่นก็คือ มีการเจริญเติบโตที่เร็วกว่า ซึ่งใช้เวลาเลี้ยงเพียง 60 วันก็สามารถจับขายได้แล้ว นอกจากนั้นผลผลิตไข่เนี่ยก็ยังมีมากกว่าในเกษตรกรที่เลี้ยงไว้ถึง 2 เท่านะครับ รสชาติเนื้อก็สามารถทานได้ ซึ่งปกติเนี่ยเราเวลาที่เราจะดื่มจะทานไก่กระดูกดำเนี่ยก็จะทานเป็นซุปซะมากกว่าเนื้อ แต่เราพัฒนาโดยการ ลดรสชาติความรุนแรงของเนื้อและกลิ่นของไก่กระดูกดำทำให้ตอนนี้เนี่ย ผู้บริโภคสามารถบริโภคเป็นเนื้อได้ด้วยครับฉะนั้นตัวที่หลักๆที่เราส่งเสริมให้กับเกษตรกรเนี่ยก็คือไก่ประดู่หางดำมข55 แล้วก็อาจจะเคยได้ยินคำว่าไก่ ยูริกต่ำก็คือไก่ KKU1 สองตัวนี้เป็นตัวที่เราดำเนินการหลักในการถ่ายทอดครับณตอนนี้แบ่งออกเป็น2ประเภทหรือ2กลุ่มใหญ่ๆครับประเภทแรกก็คือเป็นสารสกัด นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยได้มาจาก งานวิจัยของนักวิจัยเราเป็นหลัก ซึ่งก็จะมีตั้งแต่ สารสกัดคอลลาเจนจากหงอนไก่นะครับอันดับที่2ก็คือสารสกัดอัลบูมินจากไข่ขาวนะครับและอันสุดท้ายก็คือในเรื่องของเนื้อส่วนอกที่ได้สกัดจากสารแอนเซอรีนนะครับ ในอีกด้านหนึ่งก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจากตัวเกษตรกรเองที่เขาพัฒนาขึ้นนะครับโดยเขาได้ใช้ภูมิปัญญาและวัตถุดิบในท้องถิ่นเนี่ย ได้พัฒนาเป็นสูตรอาหารพร้อมรับประทานนะครับไม่ว่าจะเป็นอูไก่บ้านมัสมั่นไก่โดยวัตถุดิบหลักเนี่ยก็คือไก่ที่มาจากศูนย์วิจัยของเรา โดยเราเนี่ยเข้าไปช่วยเกษตรกรในเรื่องของการเทคนิคทางด้านการเก็บรักษาและก็การตลาด ส่วนเกษตรกรเนี่ยจะดูแลในเรื่องของการพัฒนาสูตร แล้วก็การมองหาจุดเด่นในเรื่องของวัตถุดิบที่เป็นภูมิปัญญาที่หาได้เฉพาะในพื้นถิ่นครับ แล้วก็ถ้าสนใจที่จะเลี้ยงไก่เพื่อเป็นอาชีพนะครับ ทางเรายินดีรวมทั้งการถ่ายทอดเทคโนโลยีให้ความรู้ด้วยเช่นกัน ซึ่งก็เป็นหน้าที่ของเราอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยติดช่องทางของเราก็คือทาง Facebook หลักของศูนย์วิจัยนะครับ ก็สามารถ search เข้าไปเลยตามชื่อศูนย์เลยครับ ศูนย์วิจัยและเครือข่ายและพัฒนานะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่ตอบ ข้อมูลตลอด 24 ชั่วโมงครับ
เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับศูนย์โอมิก หากเกษตรกรท่านใดมีโปรเจกต์อยากเลี้ยงไก่ ก็สามารถติดต่อทางศูนย์ได้ผ่านเพจ Facebook ศูนย์เครือข่ายวิจัยด้านการปรับปรุงพันธุ์และโอมิกทางสัตว์ค่ะ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน รบกวนกดติดตามช่อง RAD Talk และเพจ Facebook KKU Research Digest ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ